มาพี่น้องคะ มากินตำบักหุ่งด้วยกัน หลังจากเว้าเม้ามอย เรื่องลูกชายพ่อใหญ่กับเอาเรื่องแมวเนาะค่ะ หนีไปหนีแก้วพ่อใหญ่นี่ <laughs> บ่ทันได้เก็บไปล้าง นี่ก็พ่อใหญ่ว่ามื้อนี้มาก็สิค่อยๆทยอยเอาของขึ้นคืนคือเก่า มาตำบักหุ่งแซ่บๆกับมาม่า ผัก แพลนกัน แพลนกัน แพลนไว้ว่าสิไปมื้อนี้ล่ะ แต่แพลนมันผิดแผน ผิดแผน แพลนมันผิดแผนไป พ่อใหญ่ลาวก็ว่าลูกลาวสิเอารถไปเนาะ เลิกงานลาวก็เลยนำต่อ ชาวบ้านตามแผนกับมื้อนี้ละ พากันเดินทางไปลองไปเรื่อยละพี่น้องค่ะ <laughs> คาปากอยู่พอบ่เลย เบิ่งข่าว เบิ่งหน้ายูทูบตอนนี้มีแต่ข่าวแนวเดียว บ่เปิดเบิ่งจักเทื่อดอก เห็น เปิดไปหน้าใดของยูทูบมีแต่ข่าวแนวเดียว น้องกิ๊ฟเชอรี่ น้องวาย มีตั้งมากมาย ไม่ยอมเรียกกันล่ะ ข่าวน้องกัน อันหมากผีพวน <laughs> บ่เบิ่ง แต่เพลงเขาก็บ่เคยเบิ่งจักเทื่อ ได้เท่าวิไลเบิ่งแล้วนี่ เท่าวิไลวิเคราะห์เนาะ ความคิดของวิไลเด่นสำหรับข่าวอันนี้ ผู้หญิงก็เฒ่าจนสิ 30 แล้ว พอใส่กัน นักเต้นนั่น นักเต้นก็เอิ้นเอื้อยแหม ผู้สาวของนักเต้นก็ มันก็เฮ็ดถูกเนาะ เขาบ่ได้แต่งกัน เขาก็อยู่ส่ำผัวส่ำเมียเนาะ บัดอัน มันมักผีพวนบัดบ่ออกมาเว้าหยังเด้ มีแต่พ่อชายกับอัน กับบักโม่ออกมาเว้า มีแต่พ่อชายกับอัน มีแต่นักเต้น มีแต่บอกนักเต้นออกมาเว้า บัดผู้ที่โดนโจมตีผัดเป็นแฟนของนักเต้นบัดนี้ โดนโจมตี ผัดหมู่ต้นเรื่องผัดบ่ออกมาเว้าบัด ตอนกินนักเต้นเป็นสมภารกินไก่วัดบ่งึดบ่เว้าบ่คิด บัดเรื่องมันแดงออกมาเราเงียบกริบ ในมุมมองวิไลเนาะ วิไลว่าเป็นนำหมากผีพวน เป็นนั่นน่ะ หมากผีพวนกินไก่วัด อย่าไปยุ่งดอก เพราะปกติก็บ่เบิ่งจักเทื่อ เพลงมันก็บ่เคยฟังจักเทื่อ เพราะว่าเพลงอิหยังบ่เคยฟัง บ่เคยฟัง บ่เคยเปิด บ่เคยฮู้ ฮู้แต่ว่าเห็นข่าวตอนนี้ ข่าวขึ้นลึบ แต่ตามมุมมองของวิไลอีหลีล่ะ วิไลว่ามันต้นเรื่องมันอยู่ที่หมากผีพวน หมากผีพวนกินไก่วัด หมากผีพวนกินไก่วัด หมากผีพวนนอกใจผู้บ่าวเจ้าของ ไปกินไก่วัด แล้วเรื่องมันแตก สงสัยหมากผีพวนสิเบื่อแล้วจั่งซี้นะ สงสัยหมากผีพวนสิแบบมันมีปัญหากับนักเต้นจั่งซี้นะ เรื่องมันเลยแดงขึ้นมา <laughs> เคี้ยวหลายกันเนาะ เปิดไปไสก็มีแต่แนวเดียว หน้ายูทูบ มีแต่ข่าวแนวเดียว แซ่บแซ่บ กินง่ายๆ กินง่ายๆ แต่ไม่ง่าย กรอบๆ <laughs> ช่วงนี้แดดดีเนาะพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่ว่า 2 อาทิตย์สิแดดดี หลังจากนั้นก็สิเย็น พ่อใหญ่บอกว่าวิไล เสื้อกันหนาวบ่ต้องเก็บขึ้นรถไปดอก มันบ่หนาวแม่นบ่น้อ ว่าซั่นดอก สิบ่หนาวจั่งใดวะ มันสิบ่หนาวจั่งใด ว่าซั่นดอก สิได้เก็บผ้าขึ้นใส่รถคืนแล้ว <laughs> ตกลงเขาบ่เอาไป เขาเจ้าฟ้องกันเนาะ ฟ้องโดนจับ100 ล้าน แม่น บ่เว้า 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 <laughs> ปกติบ่เคยฟังเพลงมันจักเทื่อ หมากผีพวน บ่เคยฟังเพลง บ่เคยเบิ่งผลงาน บ่เคยดู เคยดู บ่เคยนั่นจักเทื่อ กินเป็นตาเป็นเมียบ่พี่น้องค่ะ <laughs> กินเป็นตาไปเลี้ยงเป็นเมียบ่ บ่เด้เนาะ <laughs> มื้อนี้จักเฮ็ดหยังพ่อใหญ่กินดี สิผัดหน่อไม้หรือผัดขิงดีบ่ ผักกาดอันนี้ มินิโรมานี่เนาะ แพ็คหนึ่งสองกอ เกือบ 2 ยูโร แพ็คหนึ่งก็ 60-70 บาท คิดพ้อผักในบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย จะแม่นบ้านเฮา 5 บาท 10 บาทกินจนว่า แต่ว่าอยากหยังอยากผักหยังก็ซื้อ บักม่วงคือกัน บักม่วงซื้อมาสามหน่วย กินก็บ่แซ่บดอก ก็กินพอหายอยาก แต่ว่ากะแดะกะแดะเด้เนาะพี่น้องค่ะ <laughs> เป็นหยังจั่งว่ากะแดะ เพราะว่า โอ้ย แล้วสิกัดศพเจ้าของทั้งเว้าทั้งกิน นี่แหละก็สิบ่อยากทั้งเว้าทั้งกิน ยามคุยก็อยากนั่งคุยอะ ยามกินก็บ่อยากเว้า ก็บ่อยากเว้าอะ กะแดะคือว่า อยู่บ้านก็บ่ค่อยจะกินเท่าใดเดะล่ะ บักม่วง บักแซว บักหยัง ถ้ามันมี มันเห็นมันได้ซื้อก็บ่อยากกิน มาพี้แล้วยามเฮาไปซูเปอร์แหมพี่น้อง คือกันนี่ จั่งซี้ ยามเฮาไปซูเปอร์แล้วมันเห็นมันน่ะอยากนะ นั่นล่ะก็เลยขึ้นคำว่ากะแดะ มันเห็นนี่เห็นนั่นเห็นนั่นเห็นนี่ เห็นหยังก็อยาก เห็นผักนี่ก็อยากไปกินกับอันนั้นเห็นผักอันนั้นก็อยากไปกินกับอันนี้ใช่ไหม แต่ว่าอยู่บ้านเฮามันหากินได้ง่ายเนาะ มันหากินได้ง่ายมันก็ บ่ยาก มาอยู่บ้านเขามันหากินได้ยาก แนวอยากแนวอยู่แนวกิน แต่ว่าหลักๆ ทำมายากบ่ยากดอกแต่ว่าหลักๆก็ กินจั่งซี้กินข้าวกินหยังก็ กินนิดกินน้อยกินข้าวก็บ่ค่อยได้กินดอกวิไลส่วนมากเว้าเลยเว้า3 เดือนมาอยู่จั่งซี้หรือว่าช่วงอยู่เป็นปีก็ซ่าง ช่วงอยู่เป็นปีพ่อใหญ่ซื้อข้าวมาถุงนั้น35 โลโอ๊ยกินเป็นปี <laughs> กินเป็นปีย้อนหยังเพราะว่ามีแต่พ่อใหญ่กิน วิไลก็สิเน้นไปที่ขนมเส้นกินจั่งวิไลต้มขนมเส้นเที่ยหนึ่งน่ะวิไลเฮ็ดน้ำยาเที่ยหนึ่ง กิน3 มื้อ 4 มื้ออีหลีพี่น้องบ่ได้เว้า เฮ็ดน้ำยาเที่ยหนึ่ง มันบ่หมดวิไลก็ใส่ตู้เย็นไว้ บ้านเขาบ่ต้องใส่ตู้เย็นอากาศมันเย็นอยู่แล้ว มันก็บ่บูดแม่นบ่ เช้ามาก็อุ่นกิน มื้อหนึ่งกินเที่ยเดียวเท่านั้นวิไล ก็สิว่าสิกินก็เที่ยงแล้วจั่งซี้เนาะ ว่าสิตื่นว่าสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขึ้นมากินก็เที่ยง เที่ยงกว่าแล้วจั่งซี้ นี่ก็นั่งเว้าอยู่นี่ก็ สิบ่ายโมงแล้วเดะ ถ้าสินั่งคุยไปนำ กินไปนำดอกหมดไปพร้อมกันกับพี่น้องก็คลิปมันก็สิยาว ปกติวิไลก็บ่แม่นสายกินโชว์เนาะ ก็เอาส่ำนี้ล่ะ พ้อกันใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้า